ตามด้วยป้ายดอกฝ้ายบาน ดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทยเลยประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ครับจาก ศึกษาครับเป็นขบวนเครื่องสูงนะครับที่ อัญเชิญร่วมขบวนด้วยครับ เตภูมินิกถา หรือว่าไตรภูมิพระร่วงครับวรรณคดี สักการะต่างๆเพื่อที่จะขึ้นไปดู ถ้าถอดเสื้อนี่จะเห็นเลยว่ายกเลยครับข้างหลังนะครับ เดี๋ยวมีขบวนก็คือประธานที่ทางฝีมือ ผู้ทหาร ความแข็งแรงของผู้ทหาร ถือว่าเป็น ดูดูไปก็เหมือน รำวงย้อนยุคไปเรื่อยๆพร้อมกับการแสดงครับ สวยงามครับก็หนาตาด้วยนักท่องเที่ยวพี่น้องครับ ที่มาร่วมเข้าสู่จุดแสดงครับของนางรำ หลายท่านพาลูกพาหลานมาครับ อีกท่านเห็น สงกรานต์ไทยลาวครับ ข้ามหัวร่วมสนุกกับพี่น้องทางสปปลาวครับ สนุกสนานมากครับ สมญานามว่าแผ่นดินทอง ไปสักการะ ขอพรพระธาตุสัจจะตั้งอยู่ที่ลานภูทรงธรรม ห่างจากอำเภอท่าลี่สองกิโลเมตร เป็นที่บรรจุพระบรมสารี มาแล้วครับผีครับ ผีร่างผีตาโขน ดีมือครับ การชมหนักด้วยครับแล้วก็สถานการณ์ที่อยู่ในที่เดิมด้วย จากแรกที่เดียวครับ นี่ครับ
เพณีแห่ต้นดอกไม้ วัดศรีโพชัยตำบลแสงผาสงกรานต์ขบวนแห่หลากหลายสวยงามขบวนรำคนแก่หนุ่มสาวมาหลายร้อยปี ประเพณีแห่ต้นดอกไม้ เอาไม้ไผ่สานเป็น สนุกสนานสุข
พวงมาลาเชิญแห่ก่อนบูชา อีสานเอ้ยมาแล้วเด้อ
ตำบลเขาแก้ว พี่น้องไทยดำพี่น้องไทยดำนาปนัด
ฝั่งของคืนดึกนาง คอยกอดสุดท้ายทิ้งมา มันชัดเจนทั้งแน่ ใจแป้วแค่
พัดผ่านภูเรือ ลมเหนือพัดภูกระดึง ไอ้ขึ้นต่อด่วนบอกขอสอบ่มีเงาเจ้าจักผ่าน ปวดใจเจ้าเมื่อลมหนาว
ค่ะในขณะนี้นะคะท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยพร้อมท่านนายกเหล่ากาชาดนะคะและท่านผู้ใหญ่นะคะกำลังจะขึ้นสู่บนเวทีบริเวณ
หอมกรุ่นครุ่นคิดถึง ฝ้ายขาว ปุยนุ่ม ติดตราตรึง ฝ้ายคนึง กับเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลย และท่านนายกเหล่ากาชาดที่เคารพอย่างสูง ก็ผมนายบุญ
รองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่าน ปลัดจังหวัดท่านรองนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัด
สอง หนึ่ง เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ สำหรับพิธีเปิดงานดอกฝ้ายสืบสานวัฒนธรรมไทยเลยครั้งที่ สี่สิบห้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ และได้มีการแปลอักษรนะคะจากน้องๆโรงเรียนเลยยุคเสียงปรบมือค่ะ
ด้านหลังเป็นชุดเจ็ดสิบสองนะครับผม
ดอกฝ้าย ของเรานะคะก็ได้ไขบานแล้วนะคะในงานดอกฝ้ายบานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พิธีเปิดของเรายังไม่จบแค่นี้นะคะ
งานดอกฝ้ายบาน จะขาดไม่ได้กับผลงานเพลงที่เป็นผลงานเพลงดังของพวกเราชาวเมืองเลยผลงานเพลงเด่นพี่น้องมาแล้วพี่โอ้เราได้รับเกียรติจากนักร้องรับเชิญกิตติมศักดิ์เป็นลูกสาวชาวอำเภอภูกระดึงสาวภูกระดึงจากเวทีศึกวันดวลเพลงเจ้าของแชมป์ศึกวันดวลเพลงสิบสามสมัย กลางใจพักสุคนศึกวันดวลเพลงกับผลงานเพลงลักสลายดอกฝ้ายบาน ฟอนนำกันนะพี่น้อง
กัน เสียงที่ คนเดินที่ไปเอาใจ งานดอกไม้ไทย เห็น กับทีมงาน กับแฟนหลายคน เขาหักเมีย